คุณแม่ขาเซตละ 50 บาทมาจับของรางวัลด้วยเซตเดียว50
นี่
บาทได้จับรางวัลด้วยมาเลยค่ะพี่ขาเซตละ50 บาทได้จับรางวัลไปเลยคุ้มๆนะวันนี้วันเดียวนะคะพี่ขาเรา
ไม่มีให้ชิมสินะ
on tour ไปทั่วประเทศไปทุกภาคไปทุกจังหวัดนะคะวันนี้เรามาเจอกันแล้วเนาะที่ตลาดร่มเขียวจังหวัดอยุธยานะคะใครสนใจก็
ตลาดร่มเขียวเหรอเนี่ย
รีบมาค่ะพี่ขาจัดโปรให้คุ้มๆนะ1เซต50
อ๋อ
บาท
นี่มาครั้งแรกเป็นตลาดร่มเขียวนะไม่รู้จะมีสินค้าเหี้ยอะไรมั่งวะเนี่ย <laughs>
นะคะสนใจ
ถ้าใครที่อยากดูเนี่ย
ฟรีด้วยนะคะ
แต่ว่ามันมีของมือสองหรือเปล่า
เซตหนึ่ง50 บาท
แต่เราไม่มีไม้กันสั่นฮะแล้วเราจะคิด
เซตละ50 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้เซตละ50
ได้ยังไงนะ
บาทเท่านั้นนะคะได้จับรางวัลฟรีคุณพี่
หาของกินนะ
รีบมาเร็วใครที่ซื้อไปแล้วนะใครที่ซื้อไปนะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ไปจับโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะเซตละ50
โอ้นั้นตรงนั้นดี
บาทได้จับรางวัลฟรีพี่จับได้หมอนเอาหมอนกลับบ้านไปเลยพี่ขนกลับบ้านไปได้เลยอันนี้คุ้มๆนะคะในช่วงรอบนี้นะปกติหมอนเนี่ยต้องซื้อ6เซตนะคะพี่หมอนเนี่ยต้องซื้อ6เซตนะคุณถึงจะได้นะคะคุณถึงจะได้แต่รอบนี้คุณซื้อเซตเดียวเซตเดียว50
แต่เดี๋ยวดูก่อนนะว่า ตลาดร่มเขียวเนี่ยคนเยอะ
บาทแล้วมาจับรางวัลเอาไปเลยคุณพี่ได้หมอนเอาหมอนกลับไปได้เลยได้หมอนเอาหมอนกลับไปได้เลยนะคะหมอนยัง
อาหารเพียบเลยนะ
สวยๆนะกอดอุ่นๆนะคะขับรถเอาไว้แรงได้ อยู่ที่บ้านก็สามารถเอาไปนอนได้นะคะนอนกอดได้เลย
วาร์ปมา
พี่คะเซตละ50 บาทนะวันนี้คุณซื้อเลยสนใจถึงจะได้เอาราคาสูงนี้นะคะยำมะกรูดปั่นข้นข้นอร่อยขึ้นนะคะ
เฮ้ย ชิม มาม่าครับวันนี้มาม่า รีวิวเนี่ย มันร้อนหน่อย แต่ตลาดนัด มันมีของหรือเปล่า โอ้มาม่ามีการแต่งเครื่องปรุงด้วยฮะ แต่ดูร้านนี้สิ ร้านนี้เขาไม่ค่อยจะรู้จัก ของมือสองฮะ แต่ช่างเธอมันมีแต่ของจีนโอ้ไม่น่าอยู่เลย บรรยากาศก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อย่างที่ควรนะ
น้ำร้อน3 นาทีก็อร่อยแล้วนะคะไม่บอกเลย ค่ะพี่แนะนำไปไหนมาคุณพี่ติดไปได้นะวันนี้ ยำยำพับสูตรใหม่ค่ะเพียงเซ็ต50 บาทเท่านั้นได้จับรางวัลด้วยนะพี่นะรอบนี้คุ้มนะคะเราให้จับรางวัลเฉพาะช่วงประชาสัมพันธ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ใครสนใจรีบเข้ามาค่ะพี่คะ
จีนแดง แต่ ดูมันขายของเล่นสิครับ โอ้จบกันทีของเล่นจีนแดง
รีบเข้ามาได้เลยนะ วันนี้คุ้มๆจริงๆใครเพิ่งมาเดินที่ตลาดร่มเขียวนะคะวันนี้มาเจอกับบูธกิจกรรมของยำยำครับสูตรใหม่ของเราเข้ามาได้เลยคุณพี่คะ
ตลาดร่มเขียวแต่สินค้าจีนโอ้โหนี่ดูจะไม่ไหวนะ
เซ็ตละ50 บาทคุณพี่ได้จับรางวัลด้วยนะหนูให้จับรางวัลเฉพาะช่วงประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะคะพี่คะซื้อขายก็ได้กำไรค่ะซื้องานเองก็คุ้มค่านะคะวันนี้บอกเลย
แหนมีทรานส์ฟอร์เมอร์จีนแดง เฮ้ย SG บันได
สนใจยังไงบ้างคุณพี่ขายยำยำครับสูตรใหม่คุณพี่
แหมมีของ Made in Japan ด้วยนะ
รางวัลเลยนะในช่วงรอบนี้เท่านั้นนะคะพี่
ไม่มีเจ้าของร้านนะ
สนใจ เลยนะคะวันนี้ราคาคุ้มๆนะคะซื้อกิจกรรมง่ายๆนะพี่คะหาง่ายๆเลยนะคะอยู่
ไม่มีเจ้าของร้านแต่ก็ช่างเถอะนะ โอ้มีสร้างบ้านสร้างห้องน้ำนะ จบกันเท่านี้ครับ
ใช่
เจ็บ อ๊บ อ๊บ อ๊บ